ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Go Together Channel เราก็อยู่บ้านเปื่อยๆอีกแล้วนะคะ โควิดระบาดขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันนะ เราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะเราอยู่ในโซนพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดง แดงปี๊ดเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นไอแอปอะไรที่เราแบบว่าจะวัดเหมือนแบบว่าวาดภาพแล้วให้เพื่อนทายว่ามันคืออะไรอ่ะ ขอขอโม้ก่อนเลยว่าเราอะฝีมือวาดภาพระดับเทพเรียกเราว่านักวาดภาพในตำนานนะคะ ทีนี้เราก็มาโหลดโหลดแอปมาแล้วนะคะ เป็นแอป Gartic นะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปเล่นเลย Play มา อ้าว อันนี้เหมือนเขาเริ่มไปแล้ว ไม่เป็นไรเราก็เล่นไปเลยนะ อะไรอะอะไรวะ อี อีป้าเหรอ ใช่ปะอีกัวน่าเหรอ เย้ ถูกอีกัวน่า โอ้โห ทุกคนดู ดูเขาวาดนะ อีบวก บวกอะไรแล้วก็หน้า โอ้โหเทพสุดอ่ะ อันนี้มันจะแรนดอมไปว่าใครจะถึงคิวใครที่จะได้วาดภาพนะ พอถึงถ้าถึงคิวเราอ่ะ เขาก็จะมีคำมาให้ใช่ป่ะ แล้วเราก็ต้องวาด วาดตามนั้น แล้วถ้าใครตอบถูกก็จะได้คะแนนไป เรารอก่อนว่ามันจะถึงคิวเราเมื่อไหร่นะจะมาโชว์ฝีมือเต้ มา ต่อ แมว แมว แมวเนี่ยเลยแมว แมว ไม่ใช่อ่ะ เสือ เฮ้ยทำไมอ่ะ เสือไงเสืออะไรวะ เสือ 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 ชีต้าเหรอ เสืออะไรวะ เสืออะไรอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เสือ เสือหิวข้าวเหรอ เอาทำไมไม่ถูก เสือ เสือชีต้าหอหีบกะลันเหรอ เรามาดูกับแชทในเพื่อนก็ขึ้นมาแล้วกัน มีคนถูกคนเดียวเองอ่ะ ชีตา โห ไป ต่อไป ตะกวด ตะกวด อ่า ตอบถูกคนแรกนะคะ อันนี้เขาไม่ เขาไม่ได้วาดรูปนะคะ นี่เหมือนเป็นใบคำเลย พิมพ์ตัวหนังสือมาแล้วก็ติดติดติดเอา มันจะมีจับเวลาถอยหลังด้วยนะเนี่ย เป็นแถบแดงๆเห็นปะถ้าเวลาจะหมดแล้วมันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ ไปไปไป อะไรอ่ะ หัวหอม หัวหอมเหรอ อะไรวะ หอยอะไรอ่ะ หอย หอยที่มันเป็นจุ้งจุ้ง หอย หอยเชลล์ หอยเชลล์หน้าตางี้เหรอ หอยเชลล์หน้าตางี้เหรอ นึกว่าหัวหอม ไปค่ะ ต่อไปคิวใครอ่ะ ไปถึงคิวอีชันหรือยังเราจะมาโชว์ฝีมือเรา บอกเลยว่าเตบ เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ว <laughs> ส้มตำ เส้นเส้น <laughs> เป็นไง นี่ระบายสีขาวให้ด้วย เป็นไงทุกคนฝีมือการวาดภาพของเราเหมือนไหม เหมือนปะขนมจีนนะฮะ อันนี้เราก็วาดตะกร้าเป็นสีนี่แหละ อ่า บอกแล้วว่าเทพสุดๆแล้ว แอร์ แอร์แน่ๆเลย แอร์ นี่ ตอบถูกคนแรกอ่ะ บอกแล้ว คนแรกหรือเปล่าวะ ไม่ใช่คนแรกอ่ะ คนที่สี่ สามารถเล่นกับเพื่อนหลายๆคนได้ด้วยนะ แบบว่าถ้าเราแบบมีเพื่อนหลายๆคนอ่ะ ก็สร้างห้อง สร้างห้องขึ้นมาแล้วก็ เพื่อนเข้ามาเล่นหลายๆคนได้ มาต่อค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แค่นี้เหรอ ข้าว ข้าว อะไรอ่ะ แซลมอนแน่ๆเลย อะไรอ่ะ ไม่ใช่แซลมอนว่ะ ไก่ย่าง ไก่ทอด ทำไมอ่ะ ไก่ทอดตรงไหนวะ ไก่ทอด ตะไคร้อ่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ เป็นกลมๆมีเหลี่ยมๆ อะไรวะ บางขาย โรตีเหรอ โรตี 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 อ้าว จบแล้วอ่ะ นี่ เรา เราไม่ได้ติดอันดับนะคะ มันจะมีอันดับขึ้นที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ เราเข้าเกมนี้มาช้า มันก็เลยแบบ อยู่ อยู่ไม่ได้ติดอันดับ โอเค สามารถไปหาเล่นกันได้นะทุกคน มันก็สนุกอยู่นะ แบบถ้ามาเล่นกับเพื่อนหลายๆคนอะลองไปเล่นกันดู แก้เบื่อแก้เหงาได้ ไปละ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไก่ทอด